กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury อันนี้เป็นด่านใหม่นะครับ นี่มาประเดิมด่านใหม่กัน โอ้โหอันนี้เล่นกับบอทนะครับ เล่นกับบอทก็จะง่ายๆนะไปก่อนไปก่อน เออไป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 เลยไปเลยไปเลย เออไป ถ้าเล่นถ้าเล่นกับบอทแล้วไม่ชนะนี่ก็คือไม่ต้องไปเล่นออนไลน์นะครับ จบเลย เนี่ยแซงง่ายมากนะครับ เล่นออนไลน์นี่มีแต่ตัวเป้งๆครับ ด่านมดโอเคนะ สวยดี วิวอะไรข้างทางนะนี่ต้นไม้เนี่ย จอดชมวิวก่อน เออ นี่มีวิวภูเขาด้วย อ่าไปไปไปแซงไป อืม โอ้โหมีแต่รถซิ่งทั้งนั้นเลย เราจะตามตูดไปเก็บทีละคันนะครับ ทำไมกองอัญญะอย่างนั้นนะ <laughs> ภาษาอะไรวะเนี่ยกองอัญญะ นี่นี่เล่นแบบไม่ต้องกดในตัดนะครับ นี่อ่ะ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 ชนตูดเขาอีก อันนี้ต้องเอาไปให้ลูกสาวเล่นนะครับ ลูกสาวชอบเล่นนะ แต่ไปเล่นออนไลน์ไม่ได้ เดี๋ยวจะโมโห ต้องเล่นกับบอทนะ มายังมายังเออแซงไปแซงไป ไม่รีบไม่รีบ เออ ไม่รีบ เดี๋ยวใกล้ถึงเส้นชัยก่อนนะครับ ค่อยรีบ เอาเอาโอ้ย มีกระบะด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา โอ้ โอ้ เอากระบะคันเมื่อกี้ไปไหนละ นี่ โอ้โห ชนตูด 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 ชนตูดเลย ชนตูด เออ เบียดไป เบียดไป เอา เอ้ย โอ้ ไปไหนวะเนี่ย สนามค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ย เล่นมาตั้งนานยังไม่จบเลย แป๊บแป๊บหนึ่งขึ้นมาที่หนึ่งอีกแล้ว รอก่อน รอก่อน ไปไปไป ไปเลย แซงไป แซงไป รออีกคันหนึ่ง นี่โจทย์เก่าเรามาแล้ว โจทย์เก่าเรามาแล้ว ชนมาเลย ชนตูด เออ เอาไปท่าเดิมเลยทีนี้ เอ้ย เบียด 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 เอาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวแพ้ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นออนไลน์กันนะครับ อันนี้ต้องเล่นให้มันผ่านก่อน ให้มันผ่าน ให้มันปลดล็อกก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นออนไลน์ทีหนึ่งนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนที่เล่นออนไลน์นะ สวัสดีครับ